กรรมการเอาเงินจากกิจการไปใช้ท่านเสี่ยงอะไรบ้างรู้ไหมครับ หนึ่งถ้าเงินออกจากบัญชีบริษัทอาจมักจะบันทึกเป็นการกู้ยืมเงิน ถ้ามีบันทึกในงบการเงินแล้วนะ และปัจจุบันงบการเงินยังไม่ออก การที่ท่านหยิบออกไปสัญญากู้ก็ไม่มี ระวังจะกลายเป็นยักยอกทรัพย์กิจการไปใช้ท่านเสี่ยงอะไรบ้างรู้ไหมครับ หนึ่งถ้าเงินออกจากบัญชีบริษัท อันนี้เต็มๆจะเป็นยักยอกทรัพย์บริษัท สิ่งที่ท่านจะซวยคือ มรดกพี่น้องแบ่งธุรกิจกัน หุ้นส่วนทะเลาะกัน ผู้ถือหุ้นสามารถฟ้องท่านได้ วางแผนการเงินดีๆครับ กฎหมายกับการเงินเป็นของคู่กัน โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ มีแผนก่อนมีแผลครับ
บิดเซตที่ปรึกษาประจำมือขวา ซี อี โอ ที่จะช่วยคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างคุ้มค่า ไม่ต้องเหนื่อยและเสี่ยงแบบเดิมๆอีกต่อไป ติดต่อรับแผนขอรับคู่มือสำหรับคุณ ด่วนจำนวนจำกัด